TruePlookpanya TCAS School Tour วันนี้เรายกขบวนไปติวเข้ม พร้อมด้วยความสนุกให้กับน้องๆมปลายกันที่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา โดยเหล่าติวเตอร์อารมณ์ดีของเราก็พกเคล็ดลับทำข้อสอบ และคำแนะนำดีๆ ให้น้องๆไปตะลุยสอบ TCAS และ GAT เชื่อมโยงกันอีกเช่นเคย
สนุกมากเลยค่ะ พี่ๆตลกมากๆเลย แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นโครงการที่แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมสนุกสนานนะคะ ก็ประกอบไปด้วยความรู้มากมาย โดยเฉพาะ TCAS ปีล่าสุดค่ะ
TruePlookpanya TCAS School Tour บุกไปติวถึงที่ฟรี ตลอดปีการศึกษานี้ ติวดีพร้อมสอบแน่นอน ได้รับความรู้และความสนุกกันไปเต็มๆ โรงเรียนที่สนใจโทรด่วน และเตรียมตัวให้พร้อมกันไว้ได้เลย สนับสนุน on tour โดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มดับเบิลซี ร่วมแบ่งปันความรู้โดย ทรูปลูกปัญญา